สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบเจอกับพี่ใจทยออีกแล้วนะคะเราจะมาสรุปผลฮานอยกันนะคะเพื่อน ก็เหมือนเดิมค่ะก่อนเราจะไปสรุปผลแล้วก็มาฟังคำเตือนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทางสื่อกลางการ เสนอเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และบวกลบคูณหารตัวเลขเพื่อฝึกสมองเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะมาสรุปของ วันที่แปดกันนะคะเพื่อนนะคะวันที่แปดก็ ใจก็ให้เด่นกับแปดนะคะแต่ว่า ไปจับให้เนี่ยจับผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ยังมาดูผลงานก่อนนะคะ เฉพาะกิจก็ห้าหกหกเจ็ดสี่นะคะแล้วก็พิเศษก็ศูนย์สี่สามศูนย์เก้านะคะ ปกติหนึ่งหนึ่งห้าสามสามนะคะ VIP เจ็ดสี่เก้าหนึ่งสามนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีอะไรเข้าบ้างนะคะให้เด่นสามนะคะกับแปดนะคะ วิ่งรูดไปกับสามน้อยนะคะสามห้าน้อยนะคะเราก็จะมาดูน้อยแรกก่อนนะคะ น้อยแรกตัวเด่นวิ่งก่อน ไม่มีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เด่นวิ่งพิเศษก็ไม่มีนะคะ เด่นวิ่งปกติวันนี้ตายสนิทเลยตัววิ่งไม่เข้า นะคะเพื่อน เราก็มาดูนี่ก่อนนะคะ อ่าพิเศษพิเศษมีไหมคะพิเศษสี่สาม สี่สามเราก็จะมีตัวกลับนะคะสามสี่ของเด่นสามนะคะ ก็เข้านะคะเพื่อนๆเข้าที่ ตัวกลับนะคะ ต่อไปรอบปกติค่ะรอบปกติสามน้อยแล้วเนาะ สาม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  มีเบิ้ลค่ะตัวติ๊กให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ไปที่ VIP นะคะ VIP สี่เก้านะคะ สี่เก้ามีไหมสี่เก้ามีตัววิ่งสี่นะคะเข้าตัววิ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสามเราเข้าตัวกลับของสามสามหนึ่งที่ติ๊กให้นะ เท่ากับว่า วันนี้เข้านะคะเพื่อนๆเข้าสามนอยนะคะเพื่อนๆจ้า เข้าสามนอยเนาะมีสี่สาม สามสาม วันนี้สามมาวินเลยเพื่อนๆแล้วก็หนึ่งสามนะคะ ก็ใครโชคดีบ้างแล้วก็แต่ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆสำหรับ เด่นวิ่งเนาะ เด่นวิ่งก็ขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะการคำนวณตัวเลขนะคะ แล้วก็จะไปดู ของ วันที่เก้ากันนะคะเพื่อนๆวันที่เก้าก็ ให้เด่นที่ ศูนย์ สาม ห้านะคะ วันนี้จะไม่ติ๊กนะคะเพื่อนๆถ้าติ๊กทีไรมันไม่มามันจะเพี้ยนเลย นะคะวันนี้ก็จะได้เด่นสามตัวสามนอยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบอันไหนก็ สามารถจะเอาไปเล่นแล้วก็มีตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็ มีติ๊กสีแดงให้นะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะเพื่อนๆก็ขอให้ คนโชคดีเหมือนเคยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็เล่นให้มีสตินะคะแล้วก็รักษาสุขภาพดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะไม่จะวันนี้จะมาให้เด่นวิ่งไม่ให้เด่นวิ่งอ่า นะคะวันนี้ไม่ลงให้เพราะว่ามันหลุด เมื่อวานก็มาซะ เมื่อวานก็มาทุกรอบนะคะเพื่อนๆเนาะมันก็เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับ สายวิ่งนะคะขอโทษขออภัยวันนี้ไม่เข้านะคะเพื่อนเจาะไม่เข้าเข้ารอบเดียวนะคะสายวิ่ง นะคะเพื่อนๆ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่า โรคระบาดมันก็จะหนักเนาะเพราะว่า รอบข้างเรานี่ก็ เป็นหมดเลย นะคะใกล้ๆบ้านก็มีคนเป็นนะคะเพื่อนๆจ๋า เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วขอให้โชคดีทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อนสวัสดีค่ะ